อยู่ตรงนี้แล้วครับกับ Nikon ZR ฮะกล้องวิดีโอกึ่งภาพนิ่งตัวล่าสุดของ Nikon เลยตัวนี้แน่นอนเป็นที่ฮือฮาอย่างมากครับเพราะว่าจอหลังเขานี่ล่อไปสี่นิ้วนะใครเห็นเนี่ยเป็นต้องรู้สึกว่าอยากเล่นอยากลองมากๆฮะวันนี้ จัดมาให้แบบละเอียดยิบทุกรายละเอียดเลยครับ ก่อนอื่นเลยต้องแนะนำว่า ZR เป็นกล้องที่ได้ความร่วมมือของ Nikon แล้วก็ RED มานะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะฮะใครติดตามเนี่ยจะรู้ว่า Nikon นะไป Take over RED มาแล้วนะและ RED เนี่ยเป็นกล้อง cinema ระดับโลกที่แบบเออเรียกว่าทั้งโลกรู้จักกันอะแล้วก็ Nikon เนี่ยโอ้เป็นแบรนด์ที่เขาเก่งเรื่องภาพนิ่งมากนะแต่ถ้าไปพูดถึงเรื่องวิดีโอเรื่อง cinema เนี่ยอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อะการจับคู่กันระหว่าง Nikon และ RED ฮะโอ้โหเป็นที่ฮือฮาไปทั้งโลกเลยนะแล้ววันนี้ก็มาถึงฮะ ZR มันเป็น Product ตัวแรกๆเลยนะที่ Nikon จับมือกับ RED แบบจริงๆจังๆแล้วก็จัดมาให้แล้วมันก็มาในคอนเซปต์ที่เป็นแบบว่า cinema เป็นวิดีโอเลยนะสังเกตอย่างแรกเลยคือตัว body ของเขาอะเป็นลักษณะกล่องที่แบบว่า grip ของ Nikon ต่างๆเนี่ยมันหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะใครจะบอกว่าเฮ้ยจับแล้วมันอาจจะไม่ได้มี grip Nikon เหมือนเดิมอะไรอันเนี้ยลืมคอนเซปต์การถ่ายภาพนิ่งไปก่อนนะเพราะการถ่ายวิดีโอเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะกล่องแบบนี้ที่ไม่มีแม้แต่ช่องมองภาพ อี วี เอฟ ด้วยนะตัดออกหมดเป็นช่องแบบเรียบๆแบบนี้เพื่อสำหรับการใส่เคสของเขานะการ มีด้ามจับมีอะไรก็แล้วแต่ที่ เชิงสาย cinema เนี่ยเขาใช้กันนั่นเองนะแล้วก็ตัวนี้ออกแบบมาแบบเออตอบโจทย์พอสมควรเลยมีปุ่มด้านบนมีเรเวอร์ต่างๆนะจอด้านหลังอย่างที่บอกว่ามันใหญ่มากนะสี่นิ้วเบลอแบบนี้เลยนะแล้วก็ปุ่มเนี่ยมีแค่สองปุ่มเองแล้วก็มีจอยสติ๊กอยู่อันนึงนะรวมถึงพื้นที่จับที่มันค่อนข้างเล็กตรงนี้นะโอ้โหแน่นอนว่า ใครที่เล็งจะไปถ่ายภาพนิ่งอยู่นะอันนี้ผมบอกเลยว่าการถ่ายภาพนิ่งของมันเนี่ยทัดเทียมใกล้ๆกับ แซด หก Mark สาม ได้ด้วยซ้ำนะการ continue ต่างๆนะจำนวนพิกเซลก็ใกล้เคียงกันนะแต่ว่ามันหนักไปทาง cinema แหละแล้ววันนี้นะผมจะมาพูดถึงแบบ cinema แบบจริงจังพอสมควรเลยนะส่วน part ภาพนิ่งเนี่ยน่าจะไม่ได้มีอะไรพูดกันมากนะเพราะว่าเมนูฟังก์ชันภาพนิ่งเนี่ยใครอยากดูว่ามันเป็นยังไงไปดู แซด หก สาม ได้เลยฮะใกล้เคียงกันวันนี้เจาะที่ cinema เลยครับ เห็นกล้องตัวเล็กๆแบบนี้นะแน่นอนว่า ZR เนี่ยเป็นวิดีโอหรือว่า Cinema Section ที่เป็น One Man Operator นะคือออกไปถ่ายคนเดียวจะถือถ่ายก็ได้นะจะถือติด gimbal ต่างๆไปใช้ได้อะไรแบบนี้นะมันก็ถือว่าแบบเล็กๆง่ายๆพกพาอะไรแบบนี้แหละมาพร้อมกับเซนเซอร์ partial stack นะคือกึ่งๆระหว่างไม่ stack กับ stack นะคือแบบว่าค่อนข้างเร็วพอสมควรตรงเนี้ยนอกจากจะทำให้ถ่ายภาพนิ่งได้แบบรัวๆแล้วนะเรื่องของ rolling shutter ฮะอ่าแน่นอนใน cinema นะเวลาเราไปถ่ายอะไรที่มันเคลื่อนไหวเร็วๆหันกล้องอะไรเงี้ยภาพที่จะล้มหรือไม่ล้มอะไรเงี้ยอันนี้ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับ partial stack Nikon มันดีอยู่แล้วนะแล้วก็แน่นอนนะ processor ก็ตัวเดิมเลย EXPEED เจ็ด ครับ เรื่องแรกที่อยากจะพูดถึงเลยฮะคือเรื่องของสีที่มาจาก RED นั่นเองนะเขาพูดว่าแบบเหมือน built-in red color science เลยคือวิทยาศาสตร์ของสี cinema เนี่ยมันเป็นจักรวาลที่แบบกว้างใหญ่มากนะแล้วก็จุดขายของกล้องตัวนี้เลยคือสีแบบ RED นะคุณได้แน่นอนนะทั้งๆที่ราคาเนี่ยอาจจะอยู่แค่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะแต่บอกก่อนหน้านี้ว่าถ้าคุณจะใช้ RED แล้วอยากได้สีแบบ RED สีแบบ cinema ตัวโหดๆเลยเนี่ยคุณอาจจะต้องจ่ายประมาณแบบ ห้าแสน อะไรแบบนี้เลยฮะแต่ตอนนี้หลักหมื่นก็ได้สีแบบนั้นแล้วนะสิ่งที่ผมพูดว่า RED ทำให้ Nikon ตัวนี้ฮะต้องบอกอย่างนี้นิดนึงตอนที่มันมาเนี่ยเขาจะเรียกว่าไฟล์ที่เป็น อาร์ สาม ดี นะตอนที่อยู่ใน RED มันจะเป็นแบบนั้นนะแต่ว่าพอมาเป็น Nikon ตัวนี้แน่นอนว่าเขาก็ต้องปรุงสีแล้วก็ปรับให้มันเข้ากับเซ็นเซอร์ของ Nikon ด้วยนะเพราะฉะนั้นเขาจะใช้รหัสว่า อาร์ สาม ดี เอ็น อี อ่า เอ็น อี ข้างหลังก็แน่นอนแบบเหมือน for Nikon อะไรแบบเนี้ยแน่นอนนะทำบนพื้นฐาน สิบสอง บิตในตัวกล้องเลยนะโอ้โหถือว่าเยอะมากๆเพราะว่ากล้อง cinema ปกติทั่วไปก็ สิบ บิต สี่สองสอง อะไรแบบเนี้ยอันนี้คือทำได้ในตัว mem ตัวกล้องของเขาได้อยู่แล้วนะตัวนี้ สิบสอง บิตมาด้วยกันนะการทำงานของเรื่องขอบเขตสีนะหรือว่า color space เนี่ยแน่นอนว่าทำบนขอบเขตสีที่เรียกว่า Red Wide Gamut อาร์ จี บี ของเขาแน่นอนนะโอ้โหขอบเขตสีเนี่ยกว้างกว่าปกติที่เราใช้นะปกติก็จะมี เอส อาร์ จี บี มี Adobe อาร์ จี บี อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันเนี้ยคือเป็นของ Red เขามาเลยนะการถ่าย RAW แบบนี้นะไฟล์จะออกมาเป็นตระกูล อาร์ สาม ดี ด้วยนั่นเองนะแน่นอนว่ามันสามารถเอาไปใช้ร่วมกับกล้อง Red ที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้ได้เลยครับเรื่องถัดมาที่สำคัญไม่แพ้กันนะคือเรื่องของ Base ไอ เอส โอ นะตัวนี้มีสองค่าด้วยกันนะแปดร้อยกับ หกพันสี่ร้อย นะแน่นอนว่ามีสองค่าแบบนี้นะแล้วก็สามารถที่จะไปปรับแต่งในส่วนของแบบเอ้ยความ over under จุดต่างๆได้อีกเล็กน้อยนะแต่ว่ามีสองค่าให้แบบนี้นะแต่ยังไม่ถึงขั้นมีเรื่องของ auto switch base ต่างๆนะอันนี้ยังไม่มีนะแต่ว่าสามารถไปจูนได้แหละแล้วก็แน่นอนพอใช้ Base ไอ เอส โอ ของเขามารองรับ Dynamic ถึง สิบห้า stop ด้วยกันครับเรื่องนั้นมาคือเรื่องของไฟล์ format นะมีให้ใช้ด้วยกันเจ็ดชนิดนะแล้วก็ แบ่งเป็นแบบนี้เลยฮะ คือมี สิบสอง บิต สิบ บิต แล้วก็ แปด บิตนะ สิบสอง บิตที่เป็น RAW ของเขาฮะ อย่างที่พูดไปแล้วเมื่อกี้เป็นเอกลักษณ์มาจาก RED นะ อาร์ สาม ดี เอ็น อี นั่นเองนะ แล้วก็ยังมี N-RAW ที่เป็น Nikon ของเก่าอยู่นะ รวมถึง ProRes RAW ด้วย สำหรับใครที่ไป grading สีนะ แนะนำว่า สิบสอง บิต RAW ตรงนี้จัดไปเลยฮะ แต่ถ้าใครที่จะใช้เอ่อ สิบ บิต อ่าหดลงมานิดนึง ProRes สี่สองสอง เอช คิว นะ หรือว่า เอช สองหกห้า ที่เป็น สี่สองศูนย์ ตรงนี้ก็สามารถไปใช้ได้ตรง สิบ บิตนะ รวมถึงใครที่อยากได้ไฟล์เล็กเบา อ่า ถ่ายนานๆนะ แปด บิต เอช สองหกห้า แล้วก็ เอช สองหกสี่ ก็มีให้เลือกใช้เช่นกันครับ ทั้งหมด เจ็ด ชนิดด้วยกันครับ เรื่องถัดมาคือเรื่องของไซส์ของเขานั่นเองนะ ผมแบ่งไฟล์ที่เป็น RAW ก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยพูดถึงอันที่ไม่ได้เป็น RAW ไฟล์แล้วกันฮะ RAW ไฟล์สูงสุดของเขาฮะ หก เค หกสิบ เฟรม ห้าสิบ เฟรม อันนี้สามารถทำได้สูงสุด หก เค ด้วยกันนะ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม มีไหมบอกเลยว่ามีนะ แต่ว่ามันจะ crop ลงมาเป็น format ประมาณ ดี เอ็กซ์ นะ ประมาณ Super สามสิบห้า เอ พี เอส ซี อะไรตรงนี้นะ ส่วน Full Frame โฟร์ เค ถามว่ามีไหมมี ก็คือถ่าย โฟร์ เค บนแพลตฟอร์มแบบเต็มๆเลย เอฟ เอ็กซ์ ของเขาเลยเนี่ย จะได้ หกสิบ เฟรม โฟร์ เค ครับ มาดูไฟล์ที่ไม่ใช่ RAW กันบ้างนะ ก็จะเป็น dot ต่างๆ ที่เราสามารถเลือก format อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะ สูงสุดของเขาจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ เค หกสิบ เฟรมนะ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม มีให้เลือกใช้ฮะ แล้วก็ Full เอช ดี นะ นี่ฮะ ล่อไป สองร้อยสี่สิบ เฟรม สองร้อย เฟรมด้วยกันนะ อ่า มีให้เลือกแบบ slow สุดๆไปเลยนะ แต่ว่าแอบวงเล็บนิดนึงว่าตอนที่ใช้ Full เอช ดี สองร้อยสี่สิบ เฟรม หรือว่า สองร้อย เฟรมเนี่ย มันจะ crop จาก Full Frame ไปนิดหนึ่งอะเหลือประมาณแบบ crop ไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย เหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนการบันทึกแนวตั้งฮะก็มีให้เลือกใช้เหมือนกันนะ เป็น Full เอช ดี เท่านั้นนะ คือเป็น Full เอช ดี แนวตั้งนะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ฮะ เป็นแนวตั้ง แต่ว่ามันยังไม่ได้ Open Gate แบบ ซี ห้าสิบ นะ คือคิดภาพว่าเป็น Full เอช ดี ตั้งที่อยู่ใน โฟร์ เค แนวนอน อ่า ไม่ได้สามารถแบบไปใช้แบบทะลุไปถึงขอบเซ็นเซอร์อะไรแบบ ซี ห้าสิบ ได้ฮะ ตัวนี้ยังไม่ Open Gate ครับ เรื่องนั้นมา โอ้โห พูดถึงสีที่มาจาก RED แล้วฮะ หลายคนบอกว่า เฮ้ย อย่างนี้ซื้อตัวนี้อยากใช้สีแบบ RED ก็ต้องถ่าย RAW ใส่ LUT เข้าไปอะไรแบบเนี้ย โอ้โห มันทำให้แบบเหมือนใช้ยากอะ แบบใช้ง่ายๆ ลองลงมาหน่อยได้ไหมอะ แน่นอน RED จัดมาให้นะ เก้า แบบด้วยกันนะ เก้า แบบ เก้า สล็อตนะ คือเขาก็จะปรุงแต่งสีมาให้เข้ากับการ process สีต่างๆ เอามาให้ใช้นั่นเองนะ เหมือนโหลดแบบฟิล์ม simulation เข้ามาในตัวเนี้ย แต่ว่าฟิล์มในที่นี้คือฟิล์มหนังนึกออกปะแต่ถ้าฟูจิจะเป็นฟิล์มถ่ายภาพสีต่างๆ อะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยเขามีมาให้เลยนะ แล้วก็คือเฟิร์มแวร์ตอนนี้ที่มีอยู่ในกล้องตอนนี้ตอนที่ผมรีวิวเนี่ย มันเป็นเฟิร์มแวร์ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด อะไรแบบเนี้ย มันจะให้มา หนึ่ง อันก่อน แล้วก็เออถ้าอยากได้เพิ่มก็ไปโหลดเพิ่มอะไรแบบเนี้ย แต่ผมลองอ่านดูแล้วเหมือน ประมาณว่าถ้าคุณอัปเดตเฟิร์มแวร์ถัดไปเนี่ยมันก็จะเหมือนใส่มาให้ละ แปดเก้า แบบให้ครบเลยนะ และที่สำคัญนะโอ้โหเอาใจกันสุดๆ ใช้ในวิดีโอได้และใช้ในภาพนิ่งได้ด้วยนะโอ้โหเหมือนแบบเขาไปเลือกแบบ Picture Control เลยอะสีต่างๆเลยแล้วก็เลื่อนไปหลังสุดเนี่ยมันจะมีให้เลือกเลยฮะ เจ็ดแปด แบบตรงนี้เลือกใส่ได้เลยฮะแล้วก็เอาไปถ่ายภาพนิ่งได้ด้วยนั่นเองครับ เรื่องถัดมาคือเรื่องของการระบายความร้อนนะ หลายคนเห็นว่าตัวเล็กตัวบางแบบนี้นะ มันมีพัดลมหรือเปล่าคำตอบคือ ZR ไม่มีพัดลมในตัวนะ เรื่องของการระบายความร้อนนะทำได้ประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นมีพัดลมไปแบบไหลเวียนแล้วก็ถ่ายกันนานๆนะ อย่างที่บอกว่าคอนเซปต์มันคือ one man operation แหละ คือถ่ายแบบเป็น footage สั้นๆ แล้วก็โอเคเอาไปตัดอะไรแบบนี้นะไม่ได้เหมาะกับแบบถ่ายยาวๆทำงานนานๆอะไรเดือดขนาดนั้นนะ โดยเขาเคลมมาว่าความร้อนกับความสามารถของเขานะ มันประสานกันอยู่ที่ประมาณว่าถ้าเสียบไฟผ่าน ยู เอส บี เลี้ยงไว้อะมันถ่าย โฟร์ เค แปด บิต เอช สองหกห้า เนี่ยได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นาทีด้วยกันนะ รวม operate ทุกอย่างนะ แล้วก็ถ้าเป็นการถ่ายแบบแบตอย่างเดียวเลย ไม่มีเสียบ power bank ช่วยหรือ Type C ยู เอส บี ของเขาช่วยเลยเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ เก้าสิบห้า นาที แล้วก็ถ้าอัพไปถึง หก เค อะไรเงี้ย เวลาก็อาจจะลดลงมาอีก อาจจะเหลือประมาณชั่วโมงหนึ่งต่อแบตหนึ่งก้อนอะไรแบบนี้ครับ เรื่องถัดมาคือเรื่องของน้ำหนักฮะ หกร้อยสามสิบ กรัม คือน้ำหนักของเขา รวมแบตรวมเมมแล้วทั้งหมดนะ หกร้อยสามสิบ กรัมด้วยกัน แน่นอนมันเล็กแล้วก็เบาด้วยแล้วก็บางด้วย operate ในเชิงวิดีโอเนี่ยผมถือว่าทำได้ดีมากนะ เพราะว่าคิดภาพว่าตัวบางๆแบบนี้เล็กๆแบบนี้นะ อาจจะติดเลนส์วายที่เป็นแบบแพนเค้กเล็กๆแบบนี้ด้วยนะ แล้วไปอยู่บน gimbal ของเราอะโอ้โห แน่นอนเรื่องการ balance ต่างๆนะ เรื่องการถือพกพาไปทำงานเนี่ย โอ้โห สะดวกมากๆครับสำหรับจุดนี้ครับ การ์ดของเขาล่ะเป็นอย่างไหนอะคือโอ้โห หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันจุดนี้ด้วยนะ ผมพูดเลยแล้วกันนะ บางคนอาจจะหาช่องใส่เมมไม่เจอนะ เพราะว่าด้านขวาเนี่ยจะไม่มีแล้วนะ แต่ว่าข้างในของเขาอะเปิดช่องแบตออกมานะ จะมีช่องที่เป็น ซี เอฟ Express Type B แล้วก็ Micro เอส ดี card มาให้ โอ้โห หลายคนงงมาก กล้องระดับนี้ใส่ Micro เอส ดี card มาให้อะโอ้โห ทำไมไม่เป็น เอส ดี card คือพื้นที่มันเนี่ยแทบจะใส่การ์ดแบบ เอส ดี card เข้าไปอีกไม่ได้เลยอะเอาง่ายๆว่าถ้าใส่เข้าไปได้อาจจะทำให้กล้องเนี่ยมันหนากว่านี้อีกนิดนึงด้วยซ้ำแล้วเขาก็รู้สึกว่าการถ่าย cinema หรือว่าการถ่ายวิดีโอของกล้องตัวเนี้ยเขาแนะนำให้ไปแบบ ซี เอฟ Express เลยนึกออกปะแต่ว่าใจจะใส่แต่ ซี เอฟ Express มาแล้วไม่ใส่ เอส ดี card เลยเนี่ยโอ้โหมันก็ดูใจร้ายเกินไปนิดนึงนะ เพราะนั้นเนี่ยใครเอาไปถ่ายภาพนิ่ง และต้องการความรัวเลยสมมุติเอาตัวนี้ไปถ่ายนกเลย อยากถ่ายแบบ ยี่สิ สิบ frame per sec รัวกดค้างเลยอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องการ buffer แล้วก็ต้องการการที่แรงอยู่ดี เขาก็แนะนำให้ไป ซี เอ Express เลยนะ แล้วก็ตอนนี้ ซี เอ Express ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับวงการกล้องแล้ว หลายคนมีกันหมดอยู่แล้ว โดยเฉพาะ Type B นะ เพราะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะไปถ่ายเบาๆ ถ่ายภาพนิ่งแบบทีละภาพ snap อะไรเบาๆเนี่ย ก็ใช้ micro SD card มันก็เพียงพอแล้ว เออ เหตุผลก็ฟังพอได้พอสมควรนะ มันไม่ถึงขั้นแบบว่า เฮ้ย อัดวิดีโอคู่ขนานเลยอันนึงถ่าย โฟร์ เค อันนึง proxy อะไรอย่างเงี้ย โอเค อันนั้นนะเข้าใจได้ว่ามันต้อง ซี เอ Express อันหนึ่งแล้วก็มี SD card ตัวแรงๆอีกอันหนึ่ง วี เก้าสิบ อะไรเงี้ย แต่อันนี้ไม่ใช่ฮะคอนเซปต์คือเขาดันให้ไป ซี เอ Express เลย แล้วก็เผื่อเหลือเผื่อขาดกับ micro SD card นั่นเองครับ สิ่งที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยฮะคือเรื่องของจอเขานั่นเองนะ สี่ นิ้ว โอ้โห มาแบบใหญ่มากๆนะ เปิดกล้องให้ดูเลยฮะ จะเห็นว่ามันใหญ่แบบ คือไม่น่าเชื่อว่าความจริงอ่ะมันก็เพิ่มมาอีกประมาณแค่นิ้วเดียวอ่ะ แต่พอแบบพอไปจับดูเรื่องของเมนูต่างๆ แล้วเนี่ยมันรู้สึกมันสบายตา เอาง่ายๆคือ ผมแค่รู้สึกว่าการที่มันใหญ่ขึ้นอีกแค่นิ้วเดียวอ่ะโอ้โหมันเหมือนแบบเป็นจุดขายแบบสูงสุดของมันเลย เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีกล้องถ่ายภาพนิ่งอยู่แล้วด้วยซ้ำนะ แต่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากซื้อตัวนี้เพราะเพราะว่าแบบเราเป็นคนแบบสูงอายุแล้วอาจจะแบบใส่แว่นตาสั้นตายาวนึกออกป่ะแล้วเราก็ต้องมาดูเมนูเล็กๆ หรือว่าจุดโฟกัสมันอยู่ตรงไหนมันเข้าหรือยังอะไรเงี้ยคือการเพิ่มอีกนิ้วหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่อง simple มากที่ Nikon เขาคิดมาแบบดีมากอะคือเหมือนทุกคนรอวันนี้ว่าแบบเมื่อไหร่มันจะมีจอที่มันใหญ่กว่า สาม นิ้ว สามจุดสอง นิ้วสักทีนึกออกปะแล้วก็ตัวเนี้ยคือกล้อง cinema แน่นอนคอนเซปต์การที่มันจอใหญ่ขึ้น เพราะว่าเรื่องของ cinema มันมีเรื่องของแบบ waveform histogram zebra เอ่อไมเมย volume นึกออกมาคือข้อมูลมันเยอะ พอข้อมูลมันเยอะแล้วคุณพยายามบีบลงไปใน สาม นิ้วเนี่ยโอ้โหแน่นอนว่ามัน ตัวมันจะเป็นมดเล็กๆไปหมดเลยคือโอ้โหวุ่นวายมากนะคือถ้าอายุเยอะหน่อยหรือสายตาไม่ดีเนี่ยโอ้โหผมว่าลำบาก อันเนี้ยแม้แต่คนที่ไม่ได้ถ่าย cinema คนที่ถ่ายภาพนิ่งเองก็ดีนะ คือเขาแบบอาจจะแบบหงุดหงิดกับ สาม นิ้วมานานนึกออกปะเขาอาจจะใช้แบรนด์อื่นก็ได้แต่เขาแบบโหมองไม่เห็นเลยอะไรแบบเนี้ยวันเนี้ยผมว่าตัวเนี้ยมันอาจจะเป็นแบบตอบโจทย์ในเรื่องของเรื่องของสายตาของคนถ่ายภาพนิ่งก็ได้นะ ต่อให้ไม่มี อี วี เอฟ ต่อให้ไม่มีอะไรที่มันแบบเหมาะกับภาพนิ่งซะขนาดนั้นนะและนอกจาก สี่ นิ้วแล้วฮะความสว่างของเขาอยู่ที่พัน nit นะ แน่นอนว่าพอจะสู้กับแสงแดดข้างนอกได้แบบสบายๆเลยทีเดียวครับความละเอียดของเขาฮะอยู่ที่ประมาณ สาม ล้าน dot นะ แล้วก็เป็น vary แบบเปิดออกมาข้างๆแบบนี้แล้วก็พลิกมาแบบนี้ แน่นอนว่าหลายคนก็มี feedback นะ รวมถึงผมด้วยนะ ก็รู้สึกว่ามันอาจจะไปโดน ในเรื่องของเอ่อไมโครโฟนเสายลั่นหูฟังอะไรตรงนี้อยู่ตรงนี้นะเวลาที่คุณพลิกจอมาแบบนี้แน่นอนว่าถ้าเสียบสายเยอะๆเนี่ยมันทำแบบมันทำว่ากลางสุดแล้วมันอาจจะไม่ได้สุดขึ้นมาอย่างนี้นึกออกปะคือมันกลางสุดแล้วเนี่ยมันก็ เอ็นเอ็นมานิดนึงแหละแต่พอคุณไปพลิกเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะมีเรื่องของการชนตรงนี้ด้วยนะอ่ะอันนี้ก็ลองดูว่ามันชนหรือเปล่าถ้าชนอาจจะพลิกออกมาอีกหน่อยไม่ต้องกลางสุดหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไปปรับใช้กันดูแน่นอนนะแต่ว่าเรื่องของจอสี่นิ้วเนี่ยเป็นเรื่องที่เจ๋งมากๆครับนอกนี้ใครที่ชอบถ่ายแนวตั้งนะแน่นอนว่าตัวเนี้ยคือมันแนวตั้งแบบนี้ได้แล้วก็เมนูต่างๆที่เป็น ยู ไอ อยู่รอบๆนะมันจะกลับให้เป็นแนวตั้งให้ด้วยนั่นเองนะโอ้โหอันนี้ก็คือไปเปิด Auto Rotate ในเมนูนะมันก็จะพลิกเป็นแนวตั้งให้เลยฮะนอกจากนี้ไฟล์ยังออกมาเป็นแนวตั้งด้วยนะอ่าอันนี้คือสำคัญเลยนะบางอันเนี่ย ยู ไอ กลับให้แล้วนะแต่ว่าเวลาเราถ่ายแบบนี้นึกออกปะเวลาเราไปเปิดไฟล์ในคอมเนี่ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยยังเป็นแนวแนวนอนอยู่แล้วหัวก็ชี้ไปทางนี้เราก็ต้องไปกลับไฟล์แล้วคิดภาพว่าถ่ายมาสามสิบ footage อย่างเงี้ยโอ้โหนั่งกลับทุกไฟล์นี่ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะอันนี้เนี่ยตั้งปุ๊บ ยู ไอ ตั้งให้ด้วยแล้วก็ไฟล์กลับมาเป็นแนวตั้งให้ด้วยนั่นเองครับ เรื่องถัดมาผมขอพูดถึงเรื่องของเสียงกันบ้างนะสามสิบสอง บิต float ฮะอ่าเคยได้ยินคำนี้กันหรือเปล่านะปกติเนี่ยการบันทึกเสียงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บิตที่เยอะขนาดนี้นะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแรกๆเลยที่ทำได้แบบสามสิบสอง บิต float ด้วยกันนะคือการที่ต่อสายไมค์เข้าไป สามจุดห้า เนี่ยมีพอร์ตอยู่เสียบเข้าไปนะหรือว่าการปรับรองรับข้างในตัวกล้องเนี่ยมันต้องรองรับกันทั้งหมดนะมันถึงได้สามสิบสองบิตนะแล้วสามสิบสองบิต float คืออะไรนะผมพูดอย่างนี้ว่ามันจะเก็บได้ลึกขึ้นกว้างขึ้นนะคุณภาพต่างๆของเสียงมันจะได้เยอะขึ้นนะส่วนเอามาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันอยากจะตัดส่วนนั้นส่วนนี้อะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่คุณต้องได้ไฟล์ที่ bit depth เยอะที่สุดมาก่อนตัวนี้ได้ถึงสามสิบสองบิตนะแน่นอนรองรับเรื่องของคุณภาพไม่พอนะเรื่องของเวลาที่เราไปถ่ายในคอนเสิร์ตหรือภาวะเสียงที่มันแบบค่อนข้างแย่มันมีเสียงอยู่ๆก็ดังขึ้นมาอยู่ๆก็เบาเกินไปอะไรแบบเนี้ยคุณสามารถมาปรับแก้ทีหลังได้แบบยืดหยุ่นขึ้นนั่นเองครับนอกนี้ไมค์ที่ตัวกล้องเขาจะอยู่ด้านบนตรงนี้สองอันนะมันยังมาจากระบบของโนเกียฮะหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่า โอโซ นั่นเองนะ โอ แซด โอ นะเป็นระบบเสียงปฏิบัติการของโนเกียที่เขาคิดมาตั้งนานแล้วฮะอันนี้นิคอนเอามาใช้ในตัวกล้องเลยฮะแล้วมันมีประโยชน์ยังไงเอาง่ายๆเลยคือคุณเปิดไมค์แล้วก็ใช้ไมค์จากตัวกล้องเนี่ยคุณสามารถเลือก directional เนี่ยได้ห้าแบบด้วยกันนะคือมันจะมีระบบแบบเอาเสียงเฉพาะข้างหน้าแหละมีเสียงข้างหลังมีเสียงรอบข้างแล้วก็มีเสียงสเตอริโอเน้นซ้ายขวาอะไรแบบเนี้ยอ่ะไปอัดแบบเครื่องดนตรี มีกีตาร์ข้างนึงกลองข้างนึงเวลาเราไปฟังเนี่ยมันก็จะเหมือนแยกซ้ายขวาให้เราอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่รูปแบบอีกอันนึงที่เป็นรูปแบบที่ห้าที่ผมรู้สึกว่าอันนี้เจ๋งสุดเลยนะคือการที่มันแบบจับเสียงไปข้างหน้าแหละแต่ว่าเสียงไปข้างหน้าอย่างที่เมื่อกี้ผมมองมันจะกว้างพอสมควรแต่เนี่ยมันจะแคบลงมานะแล้วก็โฟกัสไปหาสิ่งที่เรากำลังถ่ายไปข้างหน้าแบบเนี้ยคิดภาพว่าการถ่ายแบบสัมภาษณ์อะโอ้โหอันนี้จำเป็นมากๆนะคือปกติเนี่ยมันจะมีเรื่องของการเลือก directional แบบหน้าหลังแล้วก็รอบนึกออกว่าอันเนี้ยโอเคหลายคนก็เลือกหน้าแหละไม่มีใครมาเลือกหลังหรือว่าเลือกรอบหรอกอยากจะเน้นไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักแต่ว่าไปข้างหน้าแล้วเนี่ยมันอยากบีบอีกนึกออกป่ะเพราะว่าพอคนพูดอะแหล่งกำเนิดเสียงมันค่อนข้างเล็กแล้วมันอยู่ข้างหน้าการที่คุณบีบตรงเข้าไปเลยเนี่ยมันคือคุณสมบัติของไมค์ shotgun แบบยาวอะนึกออกป่ะ shotgun สั้นก็จะค่อนข้างกว้างพอ shotgun แบบยาวมากๆมันก็จะแบบเหมือน directional ไปตรงนั้นอันเนี้ยมีมาให้ด้วยแล้วก็เป็นระบบ โอ โซ ของ Nokia ครับเรื่องถัดมาคือเรื่องของ แอล ยู ที นั่นเองนะต่อไปผมจะพูดถึงเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการถ่ายว่าตัวเนี้ยมีอะไรกันบ้างนะคือเรื่องของ แอล ยู ที เนี่ยอ่าหลายคนรู้แล้วว่าถ่าย Log ปุ๊บใช่ไหมอยากได้สีแบบไหน Lookup Table แบบไหนเนี่ยคุณก็ไปหามาแล้วคุณก็เอามาใส่อะไรแบบเนี้ยตัวนี้สามารถใส่ลงไปได้ในตัวกล้องนะโหลดมาจากคอมพิวเตอร์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าทำ แอล ยู ที เองในโปรแกรม DaVinci ต่างๆแล้วคุณก็เซฟไฟล์มาเป็น .cube นะจะเอา แอล ยู ที ใส่ลงไปผสมกับ Log ในไฟล์ของคุณเนี่ยคุณไปทำทีหลังอ่ะตัวนี้เป็นคอนเซปต์แบบนั้นไม่สามารถที่จะใส่ แอล ยู ที ลงไปในเนื้อไฟล์แบบถ่ายปุ๊บจบปั๊บเลยอันนั้นก็ไปใช้ Red Recipe ที่เขาให้มาที่ผมบอกไปแล้วฮะแล้วก็ไม่รองรับ frame rate ที่มากกว่า หกสิบ เฟรม โฟร์ เค ขึ้นไปนะแล้วก็ยังไม่รองรับการ เอช ดี เอ็ม ไอ output ด้วยเรียกว่ามันเหมือนเป็นทำในตัวของเขาอะคือใส่เมมเข้าไปใส่ แอล ยู ที เข้าไปดู Lookup Table ในจอของเขาด้านหลังที่เป็น สี่ นิ้วแล้วจบแค่นี้ไม่มีการ เอช ดี เอ็ม ไอ output ออกไปครับ เรื่องถัดมาที่เขาอำนวยความสะดวกให้เราอีกฮะคือ slow motion preset นั่นเองนะโอ้โหก่อนหน้านี้หลายคนอยากถ่าย slow แต่ว่าไม่รู้ว่าเอ้ยมันถ่ายยังไงมันใช้ยังไงฮะหลายคนก็อาจจะไม่ได้ใช้แหละก็ใช้ frame rate ปกติไปอะไรเงี้ยอันเนี้ยเขามี preset มาอำนวยความสะดวกให้ด้วยนะคือไม่ต้องไปเลือกเรื่อง frame rate แล้วแบบจะบีบอัดมา play บนเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย คือถ่ายเท่านี้เล่นเท่าไหร่แล้วก็เออ slow ไปกี่เท่าอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะแบบงงตรงนี้แล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้นะอันนี้เขาทำ preset มาเลยนะอยากจะ play บนเท่าไหร่อ่าเอากี่ x อ่าเดี๋ยวเขาเลือก frame rate ให้อะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็สามารถไปเลือกใช้กันได้นะแล้วก็ถ่าย slow มาเสร็จได้ไฟล์ slow เลยสามารถเอ่อ Wi-Fi ลงไปในมือถือนู่นนี่นั่นจะโพสโซเชียล slow เป็นฟุตสั้นๆอะไรแบบเนี้ยสามารถทำได้ทันทีครับเรื่องถัดมาที่เขาอำนวยความสะดวกสำหรับการถ่ายวิดีโอนะคือการเพิ่ม angle shutter เข้ามาด้วยนะอ่าอันนี้หลายคนที่เป็นสายภาพนิ่งอาจจะไม่คุ้นเคยกันนะแต่ว่าในกล้อง cinema กล้องวิดีโอตัวโหดๆเนี่ย เขาจะไม่ปรับ speed shutter เป็น หนึ่ง ต่อเท่าไหร่ หนึ่ง ต่อ ห้าสิบ หนึ่ง ต่อ ร้อย อะไรแบบนี้เขาจะใช้เป็น angle shutter กัน เช่น อยากจะถ่ายกลางๆ ประมาณ หนึ่ง ต่อ ห้าสิบ วิในการถ่ายภาพนิ่งเนี่ย มันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่า เขาจะว่ากันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ตัวนี้มาด้วยแน่นอนนะ เริ่มต้นที่ ห้าจุดหก องศาจนไปถึง สามร้อยหกสิบ องศา อันนี้อำนวยความสะดวกแล้วก็เอามาจากในส่วนของ RED นั่นเองครับ เรื่องนั้นมาที่ผมรู้สึกว่าเขาเอามาจาก RED เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นข้อดีทั้งนั้นเลยนะ คือการที่ทำ display ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ black bar นะ ก็คือแบบมันมีขอบดำข้างบนข้างล่างเหลืออยู่แล้วนึกออกป่ะเวลาที่เราถ่ายแบบ สิบหกต่อเก้า สิบเจ็ดต่อเก้า อะไรอย่างเงี้ยข้างบนข้างล่างมันเหลือ black bar อยู่แล้วอะเขาก็จะเอาพยายามเอาเมนูทุกอย่างเนี่ยยัดลงไปที่ black bar ด้านบนด้านล่างอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เหมือนแบบข้อมูลเนี่ยมันไม่กระจัดกระจายแล้วก็เข้ามาบังเฟรมเราที่เรากำลังถ่ายภาพอยู่นั่นเองนะ อันเนี้ยคือข้อดีเลยเรื่องแรกที่เอามาจากคนที่ทำ cinema จริงๆ แล้วก็เข้าใจพฤติกรรมของช่างภาพจริงๆครับนอกนี้ฮะเรื่องของเมนูที่สามารถปรับความสว่างของเมนูตรงนั้นตรงนี้ได้มากน้อยนะอ่ะรองรับแบบจอสว่างแต่เมนูไม่ต้องการสว่างอะไรเงี้ยสามารถไปปรับได้ตรงนั้น histogram ถ้าอยากดูมีแบบโชว์ค้างไว้เลย เข้ามาในจอเลยเพราะ histogram มันจะก้อนค่อนข้างใหญ่มันจะไปใส่ใน black bar ไม่ได้นึกออกปะคืออยากดูค้างไว้อ่ะโชว์เลยเน้นๆเลยก็มี หรือว่าจะโชว์แบบโปร่งๆไว้อ่ะแค่ดูเฉยๆไม่ต้องการแบบเออให้มันมาบังมากอะไรแบบเนี้ยปรับให้มันใหญ่หน่อยได้แล้วก็แบบว่าโปร่งๆได้อะไรแบบเนี้ยเอออันนี้ก็เหมือนแบบคิดแบบละเอียดขึ้นนะแล้วก็เอาคอนเซปต์มาจากกล้อง cinema นั่นเองครับ เรื่องของ zebra ต่างๆที่เขามีให้นะ waveform มีให้นะแต่ว่า zebra ที่ผมชอบมากคือปกติเนี่ยมันจะเป็นสีขาวเป็นหลักแต่ว่าอันเนี้ย zebra คือเขาเลือกสีได้ด้วยอ่าใครที่อยากดูตรงไหนมัน over ไปคือไฮไลท์แดงๆมาเลยจบรวมถึงการทำงานร่วมกับ switcher แล้วก็ไฟ trolley ต่างๆด้วยฮะอันนี้คือรองรับหมดเลยนะแล้วก็ไหนๆก็พูดถึงการเอา trolley มาติดแล้วนะตัวของเขาก็มีไฟ trolley ด้วยนั่นเองนะอยู่ตรงนี้ฮะก็คือบอกว่าตอนนี้ถ่ายอยู่ไม่ถ่ายอยู่ก็มุมตรงนี้ฮะแล้วก็ตอนนี้คือเหมือนเป็นแบบสัญลักษณ์ที่ทุกแบรนด์ก็ทำกันเอาไฟ trolley มาไว้ซ้ายตรงนี้นะแทบทุกแบรนด์เลยฮะก็ถือว่าโอเคอันนี้มีมาให้แต่อาจจะแบบเล็กๆปกตินะถ้าอยากได้ใหญ่ๆก็ไปซื้อที่เป็น switcher มาด้วยนั่นเองฮะแล้วก็ไหนๆพูดถึง hot shoe ด้านบนกันแล้วนะอ่าผมสไลด์ hot shoe ออกมาให้ดูนิดนึงอะข้างบนเนี่ย hot shoe มาแบบสีดำๆนะไม่ได้เงินเงินมันก็เออดูแบบ กลืนๆกับ body สวยดีนะ แล้วก็มีฝาปิด hot shoe มาให้ ซึ่งด้านในเป็นโครงสร้างที่เป็นโลหะนะ แล้วก็ตามมาด้วยยางข้างบนที่ cover แบบนี้ การถอดใส่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ถอดยากมากนะ ก็คือถอดได้ยากประมาณหนึ่งอ่ะก็คือฟิตฟิตแหละ ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบโอ้เดี๋ยวจะใช้ไปแล้วหลุดหาย แล้วก็ไม่รู้สึกว่าถอดต้องบีบนู่นบีบนี่เพื่อจะสไลด์ให้มันเหนื่อยอ่ะ คือถอดได้ใส่ได้แบบค่อนข้างดี พอสมควร แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันกันฝุ่น และนอกจากนั้นคือกันการ dip ด้วยนะ คือการที่จุ่มลงไปในน้ำชั่วคราวนะ อาจจะถือๆแล้วก็อาจจะแบบมีเรื่องของการแบบเฮ้ยโดนละอองน้ำอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าการแบบน้ำราดใส่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ช่วยได้เยอะเหมือนกันสำหรับ Hot Shoe Cover ด้านบนที่เป็นแบบใหม่ครับ แน่นอนความเก่งของ ZR เขามาพร้อมกับเมาส์ที่เป็น Z Mount ของ Nikon นะ ระยะ Flank Focal Distance ของเขาอยู่ที่ สิบหก มิลเท่านั้นเองฮะระยะจากเซ็นเซอร์ถึงเลนส์ชิ้นสุดท้าย สิบหก มิล Nikon ถือว่าเล็กที่สุด เมาส์ของเขาใหญ่ที่สุด แล้วก็ระยะเลนส์เนี่ยใกล้ที่สุดด้วยอะแน่นอนเอาเลนส์อื่นๆ มาใส่อะแดปเตอร์แล้วก็ใช้กับมันได้อะแล้วตอนนี้ก็รองรับเลนส์เยอะแยะเลยนะ เอาเลนส์โซนี่มาใส่ก็ได้auto focus อะไรอย่างนี้ก็ได้อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น แต่ผมเชื่อว่าอำนวยความสะดวกได้เยอะเลยนะ รวมถึงใครที่อยากจะแบบแปลงเป็นแบบ พี แอล เมาส์นู่นนี่นานา ผมว่าตัวนี้ทำได้แบบสบายๆเลยครับ ทั้งหมดคือมวลรวมของการถ่าย cinema ของเขานะ โอ้โห ฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะ แต่ว่าฟังก์ชันของการถ่ายภาพนิ่งนะ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะ การถ่าย continue ต่างๆ Full Frame ยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีของ แซด หก Mark สาม ตัวนี้มีมาให้นะระบบการถ่ายภาพนิ่งต่างๆ ที่เป็นเรื่องของ Starscape ที่เป็น preset ของเขา รวมถึง Portrait ที่สามารถไปเลือกสีผิว shift white balance ที่เป็นสีผิวได้อะไรอย่างเงี้ย อยากจะอมส้มอมชมพูอมเหลืองอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย อันนี้มีมาให้แบบครบๆเหมือนเดิมครับ ยังไม่รวมไปถึงการโฟกัสของเขานะ Nikon เนี่ยโฟกัสดีอยู่แล้ว การเปลี่ยนโฟกัส speed ความเร็วของเขามีให้เลือกอยู่แล้วนะ โฟกัสภาพนิ่งนะ ในที่มืดลบสิบ อี วี โอ้โห สูงสุดลบสิบ อี วี อันเนี้ยมีมาให้การจับเอ่อ subject ต่างๆ เก้า ชนิดแบบ แซด แปด อะไรเงี้ย มีมาให้การจับหน้าคนเล็กมากๆ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ภาพ อันนี้มีมาให้อะรวมถึงเรื่องของการกันสั่นนะ โอ้โห ตัวนี้ Nikon ไม่พลาดอยู่แล้ว จัดกันสั่นมาให้ด้วยนั่นเองนะ แล้วก็เคลมมาเหมือนเดิมแบบว่าชัดๆไปเลยนะ อย่ามาพูดแบบกำกวมฮะ กลางภาพ เจ็ดจุดห้า stop นะโดยรวมบริเวณอื่นที่ไม่ใช่กลางภาพประมาณ หก stop ด้วยกันนะ มีระบบเพิ่มความชัดที่จุดโฟกัส แล้วก็มีระบบเปิดกันเบลอรอบๆจุดโฟกัสอีกด้วยอ่ะโอ้โห เรียกว่าฟังก์ชันภาพนิ่งมาแบบเต็มๆเลยนะ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเน้นวิดีโอแล้วคนใช้ photo จะใช้ไม่ได้อะอย่างที่ผมบอกไปว่ามันคือกล้องสำรองตัวหนึ่งได้เลยฮะสำหรับใครที่ถ่าย cinema ถ่ายวิดีโอโอเค คุณไปขึ้น gimbal คุณไปปรับสีแบบ RED คุณสามารถทำได้ ถ่ายภาพนิ่งเอาสีแบบ RED ที่เป็น Red มาใช้ได้ เอาฟังก์ชันความเก่งของ Nikon ทั้งเลนส์แล้วก็กล้องของเขาที่สามารถแบบคงคุณภาพฟังก์ชันการ auto focus ต่างๆ ที่เป็นโหมดของภาพนิ่งเนี่ยมาใช้ได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ฮะโอ้โหผมบอกเลยว่าตลาดเพิ่งเริ่มเท่านั้นนะสำหรับใครที่มาสาย cinema รวมถึงใครที่จะซื้อเป็น body หลัก body รองลงมาจากใครที่มี แซด แปด อยู่แล้วไปถ่ายนก ไปถ่ายนู่นนี่นั่นที่อาจจะต้องใช้สอง body ฮะโอ้โหตัวนี้ถือว่าเล็กเบาจับทุกอย่างฮะอาจจะไม่ได้มีช่อง อี วี เอฟ อ่าแต่ว่าบางคนก็บอกเอาไม่จำเป็นไม่ต้องการอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจมากฮะแล้วคุณผู้ชมล่ะฮะชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร มีคำถามอะไรเกี่ยวกับ ZR ตัวนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเหมือนเดิมฮะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนั่นเองนะ วันนี้ผมมาร์ทมาโชลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปฮะและถึงเวลาแล้วครับที่คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ